ในวันนี้เราก็จะมาลุยตัดหญ้ากันหน่อยนะครับ ในสวน <laughs> ด้วยรถตัดหญ้าแบบจิ๋วๆนะฮะ เครื่องนี้จะเป็นเครื่องที่เดินตาม แต่ว่าเราก็เอามาดัดแปลงนะครับ เพื่อจะให้มัน สามารถที่จะ นั่งขับได้นะฮะ เพราะว่าถ้าเกิดว่า เรา ไม่นั่งขับ โอ้โห ต้องบอกว่าเนี่ยดูดิ ถ้าตัดหมดนี่นะ ถ้าตัดหมดนี้ได้นี่ต้องบอกว่าโอ้โหเหนื่อยแน่นอน ถ้าเราเดินตามนะ พื้นที่ตรงนี้ประมาณ2ไร่3ไร่เนี่ย โอ้โห ถ้าพูดง่ายๆว่าถ้าเดินตามเนี่ยไม่ต้องคุยกันเลยนะครับ สุดยอด มาเดี๋ยวจะให้ดูนะฮะ นี่ครับรถคันจิ๋ว
ที่เราผสมแล้วเอาถังน้ำมันมันด้วยไหมหรือว่า
ไม่ต้องก็ให้เบาเอาเครื่องตัดหญ้ามาช่วยตัดหญ้าบอกมาว่าบอกเอาเครื่องตัดหญ้ามาช่วยตัดหญ้า เอาน้ำมันนั้นอันนั้นเติมอะแต่อย่าลืมเอาตัวลูกผสมนะ นี่ เราก็ตัดหญ้านะครับ ส่วนตรงเนี้ยมันตัดไม่ได้ เพราะว่าตรงเนี้ยมันจะที่ไม่เรียบนะครับ มันจะมีท่อสายน้ำ PE อยู่ด้วย นี่ฮะก็เช้าเช้ามาเราก็รดน้ำกันหน่อยหนึ่ง เพื่อจะให้มีความชุ่มชื้น ตรงนี้ก็จะใช้เป็น ฝูงบินทางเรียบเหวี่ยงเอานะครับ แต่ตรงเนี้ยบริเวณตรงเนี้ยเราก็ใช้เครื่องตัดหญ้าอย่างนี้แหละ คือพูดง่ายๆว่า เราเดินตามไม่ไหว <laughs> เพราะว่าถ้าจะให้เดินตามเนี่ยนะฮะคงเหนื่อยครับ ผมก็เอามาดัดแปลงเอานะครับ ต่อสาลี่เอามา <laughs> นั่งขับ นะฮะก็เชื่อมเลยนะเชื่อมทำขาทำอะไรแล้วตรงนี้ก็ให้มันอิสระได้นะครับ ให้มันอิสระได้ทั้งตรงนี้หมุนซ้ายหมุนขวาได้ แล้วตรงนี้ก็เป็นอิสระได้นะครับ ก็พูดง่ายๆว่าหมายความว่ามันโยกไปโยกมาได้หมด เวลาขับมันจะนิ่งนะฮะ โอเค เราก็ดัดแปลงเอาได้เนาะ <laughs> ก็ไปดูแบบจากเขามาแหละนะฮะก็คือไม่ได้คิดค้นเองหรอกไปดูแบบในสื่อต่างๆนะฮะ วันนี้เราก็จะมาลุยตัดหญ้ากันนิดนึงนะครับ เราจะเอารถตัดหญ้าจิ๋วเนี่ยคือ วิ่งล่องกลาง วิ่งล่องกลางแบบนี้นะครับ ส่วนตรงเนี้ยที่มันตัดไม่ได้เนี่ยเพราะว่าที่มันไม่เรียบและมันมีท่อน้ำอยู่ด้วย นั่นหมายความว่า ถ้าเราตัดไปเดี๋ยวมันจะไปโดนท่อน้ำนะครับเนี่ยต้นเก่าเขาตุยไป ต้นเก่าเขาตุยไปเราก็เอาต้นใหม่มาปลูกแทนนะครับ ดูดิน้ำอยู่ล็อกไหน น้ำอยู่ล็อกนี้นะครับนี่ให้ดู เห็นไหมฮะ แล้วก็จะมีท่อน้ำมา เขาก็จะได้กินน้ำบ้างแหละนะครับ ก็คือเราจะไม่ปล่อยให้เขาอดน้ำ เนี่ยมียาสีม่วงๆเดี๋ยววันนี้ถ่ายให้ดูนะยาสีม่วงๆเนี่ยก็คือก็พอได้ผลนะ บางทีตัวด้วงที่มากินเนี่ยก็คือตุยอยู่แถวๆนี้แหละ เนี่ยฮะเราก็จะขับเวียนรอบอย่างนี้เลย ก็รกนิดนึงแต่ว่า เราต้องค่อยๆเคลียร์พื้นที่เขานะ เพราะว่าถ้าปล่อยให้รกจัดมากไม่ได้ เดี๋ยวมันสู้หญ้าไม่ไหวนะครับ ท่อน้ำมันจะเดินอยู่อย่างเงี้ยเห็นไหมฮะ คือเราจะมีท่อ PE แบบเป็นร่องๆแถวๆเลย แต่ส่วนตรงกลางมันจะไม่มีเป็นพื้นที่ที่เราสามารถใช้รถตัดหญ้าจิ๋วลุยได้นะครับ นี่ฮะ ต้นกล้วยเราก็จะแอบได้กินน้ำด้วยนะครับ ก็ปลูกกล้วยด้วยนะครับ <coughs> อ่ะนี่กล้วยเราก็ยังพอได้กินน้ำกัน อย่างน้อยๆก็ เขาก็จะพอได้กินแหละ เดี๋ยวในอนาคตเผื่อ มีลูกให้เรากินบ้าง <laughs> ไปหวังมะพร้าวอย่างเดียวไม่ได้แล้วตอนนี้นะฮะก็ต้องเล่นกล้วยมาช่วยผสมแล้วไม่อย่างนั้นแย่เลย ตัวด้วงมากิน เป็นด้วงแรด <laughs> ด้วงแรดมาลุยในสวนเราโหต้องบอกว่าแย่เลย ทีนี้ต้องเอา ต้นกล้วยมาผสมละจริงๆแล้วผมก็ปลูกตั้งแต่แรกแล้วนะต้นกล้วยเนี่ยผสมไปเรื่อยๆแต่ว่ามันก็โตบ้างตุยบ้างอะไรเงี้ย ก็เหลือไม่เท่าไหร่ สวัสดียามเช้าครับ รดน้ำตัดหญ้ากันหน่อยวันนี้อากาศดีมากนะฮะ เนี่ยต้นเล็กๆเขาก็เริ่มออกหน่อออกอะไรแล้วเดี๋ยวเราก็ค่อยๆขยายพันธุ์เข้าไปเรื่อยๆนะครับ ผมปลูกตอนที่มันเป็นหน้าแล้งไงแล้วก็ เขาไม่มีน้ำกินเลย ผมต่อท่อไม่ทันนะฮะเขาก็ตุยไปเยอะเลยนะครับแต่ตอนนี้ก็เริ่มมาดูแลเขาใหม่ต้นกล้วยไม่ยากครับดูแลไม่ยากนะ อ่ะเดี๋ยวตรงมุมบริเวณนี้ก็ใช้ฝูงบินทางเรียบเอาวันนี้เรามาตัดหญ้ากันหน่อย พาเพื่อนๆมาชมสวนมะพร้าวน้ำหอมของเรานะฮะ อาจจะโตไม่ได้ 100% สักเท่าไหร่แต่ก็ยังดีกว่าปล่อยให้พื้นที่มันรกร้างว่างเปล่านะครับ สามารถที่จะเอามา ปลูกอะไรกินได้ก็ว่ากันไปนะฮะ ถ้ามันมีมากก็ขายไป <laughs> ถ้ามันมีน้อยก็กินเอานะครับโอเคอย่าปล่อยให้พื้นที่รกร้างว่างเปล่าครับขอบคุณมากครับ